นี่ครับจะส่ง รอบจะเที่ยงนะ <laughs> ประมาณเที่ยงเนาะนี่เป็น sniper ของคุณลูกค้ามากนะครับนี่เป็น MB01 นะครับผมรุ่น MB01 เนาะนี่นะครับ sniper เนาะเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับอันนี้ก็พอดีมันประกอบโชว์แต่เราไม่ได้ทดสอบฮะอันนี้เดี๋ยวก็จะทดสอบยิงมาเลยเนาะ ใครว่าเดี๋ยวก่อนนะผมทดสอบก่อนไหนก็ไหนๆละ นะครับเราก็แกะมาเนาะ ปุ๊บนี่นะฮะ magazine ยังไม่ได้ลองเลยนะครับทดสอบเสร็จแล้วผมจะประกอบใส่แล้วก็จัดส่งให้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงฮะ นี่ก็กดมาเดี๋ยวของเราทดสอบนี้ไปด้วยนะครับ เผื่อลืมไป สอบได้เลยของลูกค้า ว่าดีหรือเปล่าเนาะถ้าไม่ดีผมเปลี่ยนอันใหม่ให้นะครับ เพราะนั้นเราก็ คอนเซ็ปต์เราก็คือต้องดีนะฮะ ถ้าไม่ดีเห็นไหมกดลงอยู่โอเค นะครับ กดลงได้โอเค เดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับอันนี้ดีอยู่ฮะ โอเค นะครับ ประมาณนี้ ใส่แล้วก็ทดสอบยิงได้เดี๋ยวจะต้องนั่นฮะเพราะเราใส่ถอดมาจะเลยจะยิงยากฮะโอเคนี่นะ โอเคนะครับ นี่นะครับ ล็อกไป นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าล็อกมาอย่างนี้ รู้สึกจะยิงไม่ได้นะฮะแต่ถ้าไปอย่างนี้สีแดงเนี่ยยิงได้ คือมันจะคือเหมือนการ safe นะฮะ โอ้แข็งมาก แรงนะครับรุ่นนี้ทะลุมา นี่ครับโหโคตรแรงเลย ครับ น่าเล่นนะครับรุ่นนี้ โอเคไกลตรงเลยเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับผมโอเคนะฮะ เดี๋ยวประกอบเนาะ นี่ก็เอา ซีลงครับ ปุ๊บโอเคนะฮะ อันนี้ก็ มีกล้องเนาะเรากล้องก่อนดีกว่า ไม่ต้องเป็นอย่างนะ แล้วก็แพ็คให้ตามนี้นะฮะส่วนใหญ่ ก็ต้องเช็คก่อนจริงมันก็ไม่เช็คก็ได้แต่เราเช็คเพื่อความแน่นอนเนาะกล้องก็ปกตินะครับหายห่วงส่วนมากไม่ค่อยแตกไม่ค่อยเสีย ที่ขายมาที่แนะนำตลอดก็จะดีตลอดนะฮะแต่สั่งมาหลายๆหลายๆกระบอกแล้วนะฮะคือ จะไม่เสียเลยนะครับผม จะใส่นี่ไปเนาะ แต่ตอนหลังไม่ค่อยมีผ้าฮะนี่ ผ้าเขาคงไม่ได้ใส่มาให้ ถ้ามีเราก็ใส่ไปนะครับมันเป็น เอาเป็นผ้าเป็นตาอะไรก็ได้เช็ดกล้อง ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไร ทำความสะอาดเลยถ้าเราไม่ไปจับก็ไม่ค่อยเป็นอะไร โอเคนะครับนี่ก็ใส่ไป เพื่อนจะทำคลิปยาวเลยฮะเดี๋ยวจะทำนี้ก่อนนี่ครับยึดตัวขาจับกล้อง นะครับนี่ก็พร้อมนะฮะที่นะครับถอดออกมา ได้ไวเลยนะครับ ถ้าถอดตัวนะครับประมาณนี้ นี่ จะใส่ไปนะ ยึดก็มีเหมือนกันด้วย นี่ฮะกล้องใส่ลงไป โอเคนะครับนี่ก็ จะเป็นทราย ครับทรายก็วันนี้มันจะเป็นปกติแล้วเนี่ยฮะมันแขวนคือแกว่งได้นะครับเป็นรุ่นของเขานะฮะแล้วก็แกว่งแล้วก็ยิงก็ตามนั้นนะฮะ คือมันเป็นของเขามันจะไม่ได้ล็อกไว้นะ ก็ใส่น่าจะ ใส่ด้านนี้ได้นะ จะอยู่ อันนี้ก็มีลูกบีแถมให้นะครับ แล้วก็นี่ฮะลูกเป้าเนาะ นะครับผม เป็นแผ่นนะฮะนี่ก็ในกล่องเขาก็มีให้อยู่ฮะแถมให้มีกันชื้นแล้วมีสายสะพายเนาะ แล้วก็แถมเข้าไปเพิ่มนะครับผม ครับเพิ่ม ผมก็จะได้นี้ ใส่ จะได้พื้นที่ <laughs> ไม่เกินไป นี่เดี๋ยวใส่ด้วยกันนะครับ นี่ซิลิโคนก็ซื้อเพิ่มนะครับใส่ด้วยกัน อันนี้ก็ ถือแกะมา ตามประแจนะประแจยาวเนาะ ก็คือตรงนี้เลยฮะสองจุดเอง ครับผมนะครับแค่สองจุดเอง นะ จริงมันประกอบไม่ยากเลยง่ายมาก ปล่อยออกมาเลย <laughs> นะครับเป็นยวงเลย <laughs> ง่ายมากไม่ยากเดี๋ยวลืมไปนี่มันผิดที่ นี่นะครับใส่ นี่เป็นตัวนี้ ใส่ผิดที่โทษที ครับนี่ก็ใส่นี้ได้ ชุดนี้ก็ยาวหน่อย โหลดได้นะฮะ แต่เราก็อยากให้ทำให้ สบายใจนะลูกค้าได้ สินค้า คุณภาพ อันนี้ใส่นี้ นะครับ นี่กระซีนจะใส่ตรงนี้นะครับจะได้เข้าในพื้นที่ ไปนะฮะ นะครับตรงนี้ ใส่มันจะได้ง่าย ครับผม นี่ก็มีนี่ฮะไอ้ ลำกล้องครับแค่ ให้นะครับ เวลาลูกติดต้องออกก่อนนะครับผม ไม่งั้นมันจะทำให้ลูกจะเสียได้นะครับการยิง นี่ก็เข้าไปเลยฮะไม่ยาก โอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับไม่ต้องห่วง <laughs> คลิปยาวนะครับขอบคุณนะครับผมสนใจรุ่นไหนทักมา sniper แล้วก็มีหลายรุ่นมาขอบคุณมากนะครับจัดส่งนะครับ ครับผมขอบคุณครับ